เอา
เอา
จักแล้ว
เอาแต่บุญแต่กรรมจ้ะล่ะ
อืมนั่นแหละวาสนาของตัว ยังมีชีวิตอยู่กะ สร้างน้ำทำบุญไป เมื่อว่าทานศีลภาวนา บำเพ็ญ ชีวิตเฮามันก็มีส่ำนี้ล่ะ มันบ่เกินความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไปได้ กรรมเวรสำคัญเพิ่นว่าเวรกรรมนี่มันก่อกันคือเสือกขาวไผทำดีหรือทำชั่วบุญต้องนำจองนาวหรือบาปต้องนำจองนาวสนองเกี่ยวส่งนำเพิ่นว่า มันจั่งซั้นล่ะเฮาสิหวังทางใดเฮาสิเฮ็ดทางใดเฮาสิเฮ็ดทางสุคติหรือทุคติก็ตั้งใจเอาเฮ็ดเอา สุก็คือความดีความงามความง่ายไปในทางที่ดีที่ง่ายนั่นล่ะ ถ้าทุคติก็คือไปในทางที่ชั่วที่บาปที่อกุศลใจมันตกต่ำใจมันซ้ำใจมันบ่มีบุญบ่มีทาน ผู้ให้ทานนี่ก็ยากคือกัน ให้ทานมัน กว่าสิให้ได้ก็ต้องสละความตระหนี่ของตัวเพิ่นเป็นการลดละกิเลสของตัวอย่างหนึ่งนี่เรียกว่าทานทานนามัย บุญสำเร็จโดยการให้ทานคือกันทานนี่ก็มีหลายอย่างหลายแนว ทานธรรมทานแน่วัตถุทานแน่นั่นล่ะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นสรรเสริญอีหยังสรรเสริญธรรมทานเพิ่นว่าสัพพะทานังธัมมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงเพิ่นว่าจั่งซั้น จั่งอาตมามาเทศน์ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังก็ถือว่าเป็นการให้ทานชนิดหนึ่งคือการธรรมะเรียกว่าธรรมะประกาศคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าศาสนาก็คือคำสั่งสอนสอนไปในทางที่ดีที่ถูกที่ต้องที่ควร ส่งเสริมให้จิตใจของปุถุชนคน สติเบาปัญญาเบาให้เกิดสติปัญญาขึ้นมาได้ นั่นล่ะให้พัฒนาจิตใจของตัวบุญกุศลมันซื้อขายกันบ่ได้แม่นซื้อขายกันได้ก็เอาให้กันบ่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุญก็คือความสุขนั่นล่ะ ความสุขในจิตในใจของตัวถ้ามีบุญแล้วไปสถานที่ใดมันดีมันเจริญหูเจริญตามัน สว่างไสว บ่ว่าบุญด้วยศีลบุญด้วยทาน อีกอย่างผู้ให้ทานยามเวลาให้ทานนี่ก็ต้องชักชวนกันทำบุญชักชวนกัน นั่นเป็นการบอกต่อแม่นเขาบ่ได้มาเขาอนุโมทนาจังเออสิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อมื้อนี้ไปสวดมนต์ไหว้พระเออเฮาบ่ได้ไปดอกติดการติดงานอนุโมทนาสาธุนำเด้อว่าซั่นก็ อ่านเขาก็เป็นบุญเพิ่นว่าบุญสำเร็จโดยการอนุโมทนาบางเทื่อเฮาเฒ่าเฮาแก่ เฒ่าแก่ไปแล้วย่างบ่ไหว ปีกกล้าขาแข็งไปสิละย่างยากตัว ไปบ่ได้ก็โนโมทนาเบิ่งจิตเบิ่งใจของตัวใจขณะใดมันเศร้ามันหมองใจขณะใดมันสว่างไสว ก็เบิ่งอยู่หม้องหั้นมันบ่ได้เบิ่งตรงอื่นดอกเบิ่งอยู่ ของเฮานั่นล่ะใจของเฮานั่นล่ะใจสุขใจดีใจสบายนั่นคือใจของผู้มีบุญ บุญก็เฮ็ดไปโลดบุญมันบ่แม่นการให้วัตถุอย่างเดียวบางคนว่าเฮามีเงินสิบบาทยี่สิบบาทโอ้ยเฮ็ดนำเพิ่นบ่ได้ดอก ก็อย่าไปคิดจั่งซั้นมันบ่ได้อยู่กับเงินเด้บุญมันอยู่กับใจของเฮา แม่นมีห้าบาทหรือบาทหนึ่งสิบบาทก็สร้างแต่ว่าใจเฮาเป็นใหญ่ใจเฮาตั้งใจด้วยดีแล้วหรือว่าบุพเพเจตนาใจตั้งไว้ก่อนแล้วมันสิมีบาทหนึ่งสลึงหนึ่งให้เพิ่นก็ มีบุญหลายบางคน มีเงินเป็นแสนเป็นล้านให้ใจบ่ได้ตั้งใจบ่มีความ ไถ่ท่าให้พอเสียบ่แล้วนั่นก็ได้บุญน้อย เป็นจั่งซั้นบ่ได้ไปจำกัดอยู่ตัวเงินตัวทองดอก อย่าไปคิดว่าทำบุญต้องมีเงินมีทองหลายๆทำบุญอิหยังก็ได้อิหยังก็เป็นบุญหมดสวดมนต์ไหว้พระก็เป็นบุญ ให้ทานนั่นนี่แจกให้หมาให้ไก่ ให้ ปูให้ปลาให้ <coughs> มนุษย์ทั้งหลาย นั่นล่ะก็เป็นบุญคือกันแต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลือกเด้ล่ะเพิ่นบ่ให้มั่วเด้คือกันเพิ่นก็ให้เลือกให้มีสติปัญญาเพิ่นบ่ให้งมงายเพิ่นจึงว่าเบิ่งเนื้อนาเบิ่งเนื้อนาหม้องใดมันดีหม้องไหนมันบ่ดีถ้าเนื้อนาหม้องใดดีก็ยัง เปิดผลให้แล้วมันก็งอกงามจังให้เฮาเบิ่งนาบ่ดีติล่ะนาเหี้ยนาขี้กระต่ายนาดินทรายมันเป็นหยัง ฝนตกมาขี้ดินทราย ติดนำปลายเข่าหักต้นสอดแต่แสะไปนั่น ก็มันหน้าเนื้อหน้ามันบ่ดีมันก็ย่อมได้ผลบ่ดีจังซั่นล่ะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงให้เลือกให้ถวายทานแก่พระเจ้าพระสงฆ์ผู้มีศีลนั่นเพิ่นจึงว่าอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสโลกัสสะเพิ่นว่า พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก ถ้าเฮาไปให้ ยาจกวณิพกขอทาน มันก็ได้บุญอยู่แต่ว่าได้บุญนั่นก็บ่ซ้ำให้พระเจ้าพระสงฆ์ผู้มีศีล จังซั่นล่ะจังให้ขี้อ่าให้ ขอทานไปขอทานเอาไปหยังดีบ่ดีเอาไปกินเหล้าเมายามันก็เลยทำให้เสียหายไปนั่นเพราะว่าหน้ามันบ่ดีถ้าหน้าดีมันก็ย่อมได้ผลหลายนั่นแหละพุทธเจ้าเพิ่นจึงให้เลือกให้มีสติปัญญาเพิ่นบ่ให้ทำโดยความงมงายนะนั่นล่ะเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้ทำมากทำน้อยขอให้จิตใจตั้งมั่นตั้งใจแล้วบ่ว่ามากว่าน้อยก็เป็นบุญหมดนั่นล่ะมันบ่มีเงินมีทองอนุโมทนาสาธุก็ได้คือกันอย่าไปคิดจังซั่นนะบางคนโอ้ยมัน เฮาไปบ่ได้ดอกเงินทองเฮาบ่มีบ่ร่ำบ่รวยใส่บาตรก็บ่กล้าใส่อยากอายเขามีแต่เขา ข้าวปั้นเดียวสองปั้นก็บ่กล้าให้โอ้ยบ่มีแนวกินกูก็บ่กล้าใส่ อย่าไปคิดจังซั่นให้สร้างไปเฮ็ดไปขอให้ใจมันตั้งมั่นด้วยดีถ้าใจตั้งมั่นด้วยดีแล้วเฮ็ดจังได๋ก็ได้แม่นสิเฮ็ดอนุโมทนาย่อมือสิบนิ้วพนมกรว่อนไหว้นี่ก็ได้คือกัน นั่นล่ะให้คิดเอาพิจารณาเอาเจ้าพุทธทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายก็ดีอาตมานี่ก็มาประกาศธรรมะเผยแผ่ให้ฟังเลยว่าสัพพะทานังธัมมาทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนั่นล่ะไม่หยังบ่ทอให้ธรรมะดอกญาติโยมได้ฟังนี่ก็ไปเว้าต่อบอกต่อให้ลูกหลานได้ยินได้ฟังสอนสอนลูกสอนหลานไปทางที่ดีให้ตักบาตรหยาดน้ำนั่นก็เป็นผลดีเลยว่าการ บอกต่อในความถูกต้องความดีงามนี่ก็ เป็นบุญคือกันเนี่ยเรียกว่าบุญโดยการบอกต่อเผยแผ่ต่อนั่นแหละนั่นแหละสำคัญที่สุดก็คือจิตใจของเฮาญาติโยมทั้งหลายเด้อนำไปพิจารณา บุญกรรมเท่านั้นแหละสิติดตามเฮาไปมันบ่มีหยังดอก บุญเฮ็ดหลายใจมันดีใจบ่ได้มันก็ไปในทางดีเท่าไหร่อย่าไปพยายามเก็บความชั่วช้าลามกบาปหลายถ้าเก็บบาปไว้หลายบ่เคยสร้างน้ำทำบุญเวลาตายแล้วโอ้ยกูสมาเสียดายแต่เนาะกูบ่ได้เฮ็ดบุญทานของกูสิตายแล้วเสียดายจังซั่นมันเอาหยังบ่ได้เพิ่นว่าคนประมาทคนประมาทนั่นล่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายเพิ่นว่าคืออย่างคนตายนี่คนตายมันเฮ็ดหยังบ่ได้เด้มีแต่สิไฟจุดจี้เท่านั้น สิไปลุกกลางจางขึ้นมาก็บ่ได้ เออลุกกลางจางขึ้นมาก็บ่ได้ ทั้งเถิงทั้งเทียนอัดปากอยู่มันก็บ่ได้เด้นั่นแหละไอ้จิตอยู่จังซั่นนะอืมพวกเราทั้งหลายได้พิจารณานั่นล่ะการทำบุญทุกสิ่งทุกอย่างบุญก็คือความสุขสุขกายสุขใจของเฮาโดยเฉพาะสุขใจใจน่ะเกิดบุญสุขโขปุญญสะอุจโยการสร้างสมบุญนำมาซึ่งความสุขเหตุบุญเหตุทานก็มีความสุขล่ะอะไรอย่าไปคำนึงถึงว่าเฮาสิมีมากมีน้อยมีปัจจัยบาทสองบาทยี่สิบบาทร้อยบาทอะไรก็แล้วแต่กำลังของเฮาเฮาอยากเฮ็ดหลายหรือว่าเฮามีกำลังเท่าใดก็เฮ็ดเท่านั้นหรือบ่มีก็เฮ็ดตามที่มีหรือบ่มีนั่นล่ะ ขอให้ใจพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าใจสำคัญใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเพิ่นว่า เอ่อมโนบุพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมายาเพิ่นว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานนั่นล่ะให้สำเร็จแล้วด้วยใจ ให้เบิ่งใจเจ้าของใจมันดีหรือบ่ดีก็มีสติคอยระวังถ้ามีสติมีความตั้งมั่นอยู่กับจิตกับใจสิฮู้ว่าอิหยังเกิดขึ้นความเศร้าหมองความดีความชั่วบุญบาปกุศลเกิดขึ้นก็รู้ไปถ้าบุญกุศลเกิดขึ้นพุทธขึ้นโอ้ตอนนี้เฮาใจมีความสุขเด้อก็พยายามรักษาบุญตัวนี้เอาไว้อย่าให้มันเสื่อมไป หรือว่าถ้ามีบาปเกิดขึ้นก็ให้ละทิ้งซะโอ้ยวันนี้บาปเกิดขึ้นแล้วกูพยายามสิกลบบาปตัวนี้ให้ได้สร้างคุณงามความดีเพิ่มขึ้นตัวนี่กูยังประมาทกูบ่ได้เด้นี่อีกกูสิตายแล้วมันบ่โดนเด้นี่ชีวิตเฮาว่าซั่นอืมความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่างตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่าหยังเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซั่นนั่นคำก่อนคำพญานั่นล่ะอืมให้ให้รักษาจิตใจของตัวให้ดีมีสติคอยระวังอยู่หั่นละมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพูดธรรมะมามื้อนี้ก็ ขอให้ทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจให้ดีเพราะว่าด้วยบุญกุศลทั้งหลาย ที่เฮาได้บำเพ็ญมา และก็ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จง ดลบันดาลให้ทุกท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ พุทธานุโพธิตา สาธุ ความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุ ธรรมะสุธรรมตา สาธุ ความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรมสาธุ สังฆสุปฏิปติสาธุ ความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์อาโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริงอาโหสังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธังจาธัมมังจาสังฆังจาสรณังคัจฉา ข้าพเจ้าถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง อุปาสิกตังเทเสสิงภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา ข้าพเจ้าขอแสดงตนว่าเป็นอุบาสิกา ในที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์เอตังเมสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เป็นที่
<laughs>
ของข้าพเจ้าอันสูงสุดเอตังสรณังธรรมาสัพพะทุกขาปมุจเจ เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่ พึ่งข้าพเจ้าหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงยะถาพลังกะเลยหังธัมมาสัมพุทธทัสสนัง ข้าพเจ้าจะประพฤติซึ่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมควรแก่กำลังทุกขนิสรณเสวะปาชีสังขนาคเต ขอข้าพเจ้าพึงมีส่วนแห่งพระนิพพานอันเป็นที่พ้นตนออกจากทุกข์ในอนาคตกาลเบื้องหน้านู้นเถิด
อืม ไปทั่วเนาะ
ไปทวนบอกว่า
<laughs>
ว่าไปบอกแปดแสนหรอกว่าถูก
อืม
แล้วก็ถือกระดาษเพื่อพูด
<laughs> เอานั่นแหละเอาส่ำนั่นแหละ